ในพิธีบวชป่าแม่วงที่วัดใหม่แม่เลวา ตำบลแม่เล่ อำเภอแม่วง จังหวัดนครสวรรค์ ทุกคนที่มาร่วมกิจกรรมต่างพร้อมใจรวมตัวกันหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว กล่าวถวายราชสดุดี เฉลิมพระเกียรติ พร้อมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี เพลงสดุดีมหาราชา พระวัดใหม่แม่เลวา ตำบลแม่เล่ อำเภอแม่วง จังหวัดนครสวรรค์ สวดทำพิธีทางศาสนาให้กับผ้าเหลืองที่ถูกตัดเป็นผืนยาว จำนวนกว่า หนึ่งร้อย ผืน ก่อนนำไปผูกบวชให้กับต้นไม้ในป่าแม่วง
ทุกคน มาจากหลายๆที่นะครับที่ไกลสุดก็นครศรีธรรมราชชุมพรแล้วก็ จากเชียงใหม่ ทุกคนมี จุดมุ่งหมายเดียวกันที่จะมา จัดงาน เฉลิมพระเกียรตินะครับ แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วก็หวงแหนต่อป่าไม้โดยเฉพาะป่าไม้แม่วง ซึ่งตอนนี้กระแสเขื่อนแม่วงกำลังแรง <coughs> กำลังแรงเพราะว่า เราก็จะแสดงออกในเชิงสัญลักษณ์นะครับ ว่า ไม่ว่าจะเป็นคนในพื้นที่ว่าหรือว่าคนที่ไหนนะครับก็อยากจะอนุรักษ์ผืนป่าแห่งนี้ไว้ซึ่ง ตามที่ หลายๆคนนักวิชาการหลายๆท่านบอกว่าเป็นป่าเสื่อมโทรมที่จริงแล้วเนี่ยก็ไม่ใช่อีกส่วนหนึ่งก็คือการที่จัดงานเหล่านี้ สิ่งจัดงานนี้ขึ้นมาก็เพราะว่า อยากจะให้ทุกคนได้มาเห็นกับตา นะครับ ว่าป่าแห่งนี้อุดมสมบูรณ์จริงๆไม่ใช่เป็นป่าเสื่อมโทรมอย่างที่ทุกคนบอก
นายณรงค์แรงกสิกร เครือข่ายแม่วง ชุมชนคนรักป่า มองว่ากิจกรรมบวชป่าแม่วง ที่กลุ่มคนรักป่าไม่ต้องการให้เกิดเขื่อน รวมตัวกันจัดขึ้น ถือเป็นเรื่องดี เพราะที่ผ่านมาผืนป่าแห่งนี้ ยังไม่เคยมีกิจกรรมส่งเสริมด้านการอนุรักษ์ป่าแม่วง ที่มีคนในพื้นที่ต่างพร้อมใจ ร่วมด้วยเหมือนครั้งนี้
ป่าแม่วงในตอนปัจจุบันกับเมื่อสมัยก่อนนั้นต่างกันเยอะครับสมัยก่อนเนี่ยป่าแม่วงเนี่ยถูกตัดทำลายโดยการสัมปทานของป่าไม้นะแต่วันนี้มันฟื้นมาเกือบสี่สิบปีแล้วที่มันฟื้นกลับมานะไม้ที่เคยต้นเล็กๆอยู่ก็ใหญ่โตหมดแล้วครับตอนนี้นี้เราวันนี้ที่เรามาบวชป่านะทำพิธีบวชป่าเพื่อเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งว่าชุมชนน่ะสามารถมันดูแล แล้วก็มาสนใจในเรื่องของสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะครับ เพื่อจะทำให้คนภายนอกเนี่ยเรารู้ว่า ไม่ใช่ว่าเฉพาะคนที่แม่เลวาเองหรือคนอำเภอแม่วงเอง แต่ณวันนี้เองเนี่ย ก็มีคนมาจากทั่วนะในประเทศไทยของเราเนี่ยเพื่อมาช่วยกัน บวชป่าที่แม่วงนะครับ ต้องเข้าใจว่าป่าแม่วงเนี่ยไม่ได้ป่าของคนแม่วงโดยเฉพาะอย่างเดียว แต่เป็นป่าของคนทั้งประเทศไทยครับ เราจึงมาช่วยกันปลูกเพื่อกันช่วยกันดูแล เพราะทุกทุกเนี่ยมันให้ให้โอกาสให้ประโยชน์กับคนทั้งประเทศครับ
คณะผู้จัดกิจกรรมบวชป่าได้นำผ้าขาวขนาดกว้างหนึ่งเมตรยาวสองเมตรสองผืนวางให้ทุกคนขีดเขียนแสดงความคิดหลากมุมมองของคนรักป่าโดยข้อความเน้นไปในเชิงอนุรักษ์ผืนป่าแม่วงให้คงอยู่คู่กับชุมชนพร้อมมีข้อความต้านโครงการเขื่อนแม่วงถูกเขียนลงไปเพื่อแสดงความหมายเชิงสัญลักษณ์ของคนไม่ต้องการเขื่อนอีกหลายข้อความ
เดี๋ยวงานนี้ไม่มีใครช่วยก็ให้น้องฟางเต็มที่เพราะไอ้ฟางมันมืด
ไหม เออแต่ถ้าไม่มีป่าก็ไม่มีสัตว์ป่าใช่ไหมลูก
ใช่ใช่
เอออยากเห็นอยากเห็นสิงโตไหม สิงโตนู่นเขาอยู่เมืองนอกนู่นเขาไม่อยู่บ้านเราหรอก อืม บ้านเรามีอะไร ลองจากสิงโตลงมาอะไรเอ่ย
เสือ
เออมีเสือ
เสือโคร่ง
เราเคยเห็นเสือไหม เสือตามธรรมชาติเลยนะ ไม่ใช่ที่สวนสัตว์สิ ในป่ามีไหมเคยเห็นเสือในป่าไหมไม่เคยเห็น
แต่พ่อหนูเคยเห็น
อืม พ่อเป็นป่าไม้แสดงพ่อรักป่า แล้วเราอะไรจะดูดน้ำไม่มีอะไรดูดน้ำ
เคยมานี่ไหม มันก็ไปเชื่อมคลองชลประทานทางใต้ไปต่อ
ไม่มีอะไรดูดน้ำแล้วน้ำไปไหน
ตรงไปเชื่อมกับ
น้ำไปท่วมบ้านใคร
แม่วง
จากนั้นจึงพากลุ่มเด็กลงพื้นที่ไปยังป่าใกล้กับชุมชนประกอบพิธีบวชป่าปลุกจิตสำนึกให้คนรุ่นใหม่เล็งเห็นความสำคัญของต้นไม้มีจิตรักป่าร่วมหวงแหนธรรมชาติ
โอบถึงไหมลองโอบสิ
ไม่
เอานิ้วมือเราชนกันสิชนได้ไหม
ชนชนได้
โอ้แสดงว่าต้นไม้หัวใจฟังไหมลูกใช้หัวใจฟังใหม่ ใช้หัวใจเรานะว่าต้นไม้มีชีวิต เขาคุยอะไรกับเรา หืมเขากลัวคนตัดเขาไหม
กลัว
เขากลัวคนตัดเขา
เขากลัวคนตัด
อืมได้ยินไหมลูก มีอะไรบอกเพื่อนมีอะไรจะบอกเพื่อนไหมอันนี้คือเพื่อนของเรา
นี่เพื่อนของเรากิน
เออต้นไม้เพื่อนรักผมว่าการที่ปลูกฝังเด็กรักต้นไม้นี่มันเป็นสิ่งที่ สำคัญที่สุดนะครับเพราะว่าเขาคือผู้ใหญ่ในวันข้างหน้าเป็นเมล็ดพันธุ์เม็ดเล็กๆถ้าไม่มี การบ่มเพาะที่ดีเนี่ยเขาก็ไม่สามารถที่จะเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในวันข้างหน้าได้เราต้องให้ให้เขารู้จัก รักธรรมชาติตั้งแต่เด็กรักเป็นเป็นผู้ที่รู้จักการให้ตั้งแต่เด็กก่อนนะครับดีกว่าเขาจะเป็นผู้รับอย่างเดียว โลกถึงจะสวยงามผมว่านะครับ
กิจกรรมบวชป่าแม่วงครั้งนี้เกิดขึ้นโดยคนรักป่าในเขตอำเภอแม่วงกลุ่มเล็กๆเป็นแกนหลักในการรวบรวมชักชวนผู้สนใจในโลกออนไลน์ซึ่งได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากคนรักป่าทั่วประเทศที่ต่างเดินทางมาร่วมกิจกรรมบวชป่าแม่วงด้วยจิตอนุรักษ์โดยเฉพาะนิสิตนักศึกษาจากหลากหลายสถาบันในเมืองกรุงที่อยากเห็นจุดสร้างเขื่อนแม่วงด้วยตาตนเองว่าป่าต้นน้ำแห่งนี้ยังคงความสมบูรณ์อยู่จริงหรือไม่
วนๆหน่อยก็ได้
แต่อย่างไรก็ตามโครงการเขื่อนแม่วงหน่วยงานภาครัฐยังคงเดินหน้าผลักดันให้เกิดการก่อสร้างโดยมีเครือข่ายภาคประชาชนกลุ่มอนุรักษ์ธรรมชาติคัดค้านด้วยวิธีที่หลากหลายซึ่งกิจกรรมบวชป่าก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมต้านเขื่อนที่ใช้การปลูกจิตสำนึกให้ตระหนักหวงแหนผืนป่าต้นน้ำแห่งนี้ให้คงอยู่คู่กับชุมชนอย่างยั่งยืน ชนชลินมั่งมีถ่ายภาพอนนทวัฒน์บุตรอินทีมข่าวเคซีนิวรายงาน
นี่เป็นยางไม้ เคยจับไหม
อย่างไม้
เราคิดว่าต้นไม้เนี่ยมีความสำคัญอะไรกับเราลูก
ผูกพันครับผูกพัน
ผูกพันอะไรยังไง
รัก
เรารักต้นไม้เหรอ
รัก รัก
ทำไมเราถึงต้องรักเขาอ่ะ เขาเดินไม่ได้นะ
เขาทำ ก็ทำให้เรา เขาทำเขาทำให้เราหายใจได้
หายใจได้
หายใจได้อะไรอีก
ให้เราทำให้เราสบายมีสุข
เราให้เรามีสุข เขาทำให้เราหัวเราะได้ไหม
ไม่ได้
เออเขาทำให้เราหัวเราะได้
เอาให้เราสบายมีสุขเราสบายสุขอะไรอยู่
แล้วเรารักต้นไม้ไหมลูก
รัก
รักมากแค่ไหน
ที่สุดฟ้า
เท่าฟ้าเลย
ฟ้าเลยโลก